สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้นำเสนอสมุนไพรซึ่งไม่เป็นที่รู้จักกันนักนะคะ แต่ก็มีความสำคัญที่เอามาใช้ในการรักษาโรค โดยเฉพาะกลุ่มของสตรีหลังคลอดบุตรนะคะ สมุนไพรต้นนี้มีชื่อว่าต้นต่อไส้ค่ะ ชื่ออื่นนะคะที่เรียกกัน มีต้นก้ามปู แล้วก็หมากก้ามปู เราจะเห็นว่าชื่อของสมุนไพรมันจะมี หรือชื่อของต้นไม้มันจะชื่อซ้ำกันไปซ้ำกันมาหลายต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ตำรับยามาเนี่ย ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ให้หมอพื้นบ้านหรือให้เจ้าของตำรับนั้นๆนะคะ พาไปชี้ต้นเลยว่ามีลักษณะแบบไหน เพื่อจะได้ไม่ผิดต้นผิดตัวนะคะ เพราะว่าถ้าผิดต้นนอกจากจะรักษาไม่หายแล้วยังอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะ มาดูลักษณะที่น่าสนใจของต้นต่อไส้กัน ต้นต่อไส้เป็นไม้พุ่มหรือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะ จุดสังเกตของเขา เขาจะมีใบประกอบรูปนิ้วมือ3ใบ นะคะ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าใบประกอบรูปนิ้วมือ จะมีใบประกอบ3ใบนะคะ ขอบใบของต่อไส้ ขอบใบด้านบน จะเป็นจักจักคือไม่เรียบนะคะ จักก็คือ เป็นอย่างที่เราเห็นนะคะ ขอบใบจะไม่เรียบ เป็นรอยหยักหยักนะคะ แต่ส่วนขอบด้านล่างนั้นน่ะจะเรียบ นะคะ ดอกออกเป็นช่อสีขาว ผลเป็นผลเมล็ดเดี่ยว สรรพคุณนะคะ ต้นต่อไส้ยาพื้นบ้านอีสาน จะใช้ส่วนของรากและลำต้น ต้มน้ำดื่มบำรุงเลือด ขับน้ำคาวปลาหลังอยู่ไฟ นะคะ จริงๆแล้วต่อไส้เป็นไม้ที่พบขึ้นอยู่ในทุกภาคและมีความหลากหลายของ สายพันธุ์สูงมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันไว้ว่าคนอีสานเขาใช้ต้นต่อไส้ทำอะไร ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มของไม้หายากนะคะ ตัวหนึ่งเลย ถ้าใครอยากจะสะสมสมุนไพรที่ถือเป็นไม้หายาก เอาเป็นไม้ไฮไลท์ต้นหนึ่งของสวนสมุนไพรเราเลยก็ได้ ก็แนะนำต้นนี้เลยค่ะ ต้นต่อไส้นะคะ เป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่น่าปลูกนะคะ มีสรรพคุณที่มากมายกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มรายละเอียดลงไปใน ท้ายคลิป นะคะ ให้ได้ ลองอ่านกันนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลความรู้ มีชื่อเรียกอื่น หรือว่ามีประสบการณ์การใช้ในแบบอื่นๆ ก็ฝากเพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นการ บันทึกภูมิปัญญา คุณค่าของแผ่นดินไทยเอาไว้จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ฝากเอาไว้ให้ลูกให้หลานของเรา วันนี้เขาอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ดีมีประโยชน์ในแผ่นดิน ไทย แต่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องรู้สึกถึงคุณค่าของมันค่ะ เราเชื่อเช่นนั้นนะคะวรากรสมุนไพรก็ขอฝาก ต้นสมุนไพรที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่หายากพอสมควรต้นหนึ่งเลย ต้นต่อไส้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่ พลาดการรับชมสมุนไพรดีๆที่เราจะได้นำมาเสนอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ